แบบพอเพียงพอเพียงนี่คือเป็นคนพื้นฐานที่เคยเจอเนี่ยเป็นคนเริ่มดีแต่พอ รู้สึกว่าอย่างที่อาจารย์บอกว่าบางทีมันเป็นเหมือนสายน้ำอ่ะน้ำมันชอบไหลลงจิตมนุษย์เราถ้าไม่ฝึกหัดไม่มีครูบาอาจารย์คอยสั่งสอนคอยใกล้ชิดเนี่ยใจมันค่อยต่ำลงต่ำลง นะเหมือน แมลงที่ว่าชอบเห็นไฟแล้วมันชอบไงมันชอบวิ่งเข้ากองไฟสุดท้ายโดนไฟเผาตาย เหมือนมนุษย์เราเนี่ยถ้าไปเจออะไรที่มันแบบล่อตาล่อใจแล้วมีความสุขอยู่กับมันมีความสุขแต่สิ่งนั้นมันไม่ได้ช่วยให้เรา ได้สาระอะไรเลยเนี่ยมันก็ย่อมทำให้เราเนี่ยตกอยู่ในห้วงแห่งกิเลสกามแห่งความใจที่ต่ำลงจนลืมหน้าที่ตัวเองนะครับไม่มีใครห้ามเลยในสิ่งที่พวกเธอจะมา <coughs> มีสนุกบ้างเล่นบ้างเข้าใจในช่วงวัยของเด็กแต่ถ้าเกิดเราลองมาทบทวนใน24 ชั่วโมงเนี่ย24 ชั่วโมงเวลาที่เรามาทำหน้าที่ ไปกวาดเช็ดถูวันหนึ่งที่ไม่เกินครึ่งชั่วโมงบิณฑบาตเป็นประมาณชั่วโมงหนึ่ง นะครับไปกวาดเช็ดถูก็เป็นเสร็จแล้ววันหนึ่ง24 ชั่วโมงไม่เกิน2 ชั่วโมงเวลาที่ทำความดี แต่เรามองว่ามันเยอะแล้วมันนานแต่เราอยู่ในมือถือเนี่ย 2-3 ชั่วโมงมันผ่านไปเร็วๆแบตจะหมดอีกแล้วสักพักชาร์จเล่นไปแบตจะหมดอีกแล้วโดยเราไม่รู้เลยว่ามันวนไปอย่างนั้นอ่ะมันเร็วมากเลย เพราะนั้นไอ้ตัวเวลานี้มันเป็นตัวเครื่องล่อให้เราอยู่ในวังวนจนทำให้เราเสียเวลาที่จะทำอะไรที่มันเกิดประโยชน์นะครับมาอย่างที่อาจารย์บอกว่ามาวัดอย่าให้ห่างวัด มาวัดแล้วให้วัดจริงๆวัดความดีในตัวเราอะว่าเราได้ทำอะไรไปบ้างนะพระอาจารย์เองก็ไม่ได้อยากจะว่าเรียกจะด่าอะไรก็พระอาจารย์ก็ทำก็ใครไม่มาก็มาไม่มาก็มาไม่มาก็ไม่ว่ากันเพราะพระอาจารย์ไม่ใช่เป็นหัวหน้าที่นี่ก็ไม่อยากจะ ใช้คำสั่งรุนแรงแล้วก็ให้รู้ได้ตัวเองส่วนจีนเนี่ยโอ้ยต้องจีนต้องหนักๆเลยนะจีนอยากจะให้เพิ่ม ความรับผิดชอบนิดนึงนะ เพิ่มความรับผิดชอบนิดนึงก็ <coughs> เห็นเธอไม่ได้ไปบิณฑบาตในวันแรกแล้วโน้ตเขาไปบิณคนเดียว รู้หน้าที่ตัวเองนิดนึง อย่าให้เขาต้อง มองว่าเราไม่ได้รับการสั่งสอนอยู่กับวัดอยู่กับวัดกับวานะอยู่กับวัดกับวาก็อยากให้พัฒนาตัวเองให้มีความรับผิดชอบนะครับ ในการช่วยเหลืองานนะก็วัดก็ไม่มาทำเลยก็ไม่ว่ากัน แต่ก็ให้รู้หน้าที่ตัวเองในการ มาอยู่วัดแต่อยู่ที่โรงเรียนเธอมีกฎควบคุม เธอก็สามารถตื่นนอนได้ทำตามระเบียบได้แต่พอมาอยู่ที่นี่ ครูบาอาจารย์ไม่ได้เคร่งครัดหรือว่าสั่งอะไรเข้มงวด ก็อย่าปล่อยตัวเองให้ละเลยจาก หน้าที่นะครับถ้ากลับไปก็จะได้ <coughs> บุญกุศลกลับไปบ้างนะสวดมนต์เนี่ยเข้าใจแต่เธออาจจะสวดแบบงูปลาสวดไปให้มันจบๆไปแต่น้อยมันฝึกอย่างคือฝึกให้เรารู้ว่านะเรามาอยู่หน้าที่เนี้ย เราได้ทำตามกฎระเบียบทำตามหน้าที่ของวัดนั่นคือการสวดมนต์ซึ่งการสวดมนต์คือการเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าคือการให้ความเคารพ เธออาจจะยังไม่ได้ศรัทธาหรือเคารพมากอ่ะให้นึกตัวอย่างว่าทำไมเราต้องมาสวดมนต์ทำวัดเหมือนคนคนหนึ่งอ่ะที่เราแบบรู้สึก ยกตัวอย่างเหมือนเราถ้าเราชอบใครสักคนหนึ่งอ่ะ มีผู้หญิงคนที่เราชอบมากเลยแบบโอ้โหสวยมากอ่ะบางทีเราแค่ไปนั่งเห็นหน้าเขาได้ยินเสียงเขาเนี่ยเราก็มีความสุขใช่ไหม พระเหมือนกันพระบางทีศรัทธาในพระเจ้าเนี่ยบางทีแค่มาได้มากราบได้เจอพุทธรูปเนี่ยท่านก็ศรัทธาท่านก็เหมือนว่าได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าเหมือนมีศรัทธาเพราะนั้นเธออาจจะไม่ได้ถึงขั้นนั้นแต่ก็ ให้รู้ว่าเราได้มาทำฝึกกฎระเบียบไว้เราที่คนที่เรากราบเนี่ยคือเป็นพระพุทธเจ้าซึ่งท่านเป็นบรมครูเป็นบุคคลที่ประเสริฐที่สุดในโลกแล้วนะท่านได้มากราบบุคคลที่ว่าบูชาบุคคลที่ควรบูชานะได้เป็น สิริมงคลแก่ชีวิตนะในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธแล้วเราก็มาวัดฝึกหัดปฏิบัติก็ฝากเอาไว้ให้อย่าให้ใจตัวเองเนี่ย ต่ำลงนะฮะแม้เราจะเลวก็อย่าให้เลวกว่าเดิม ค่อยๆขยับความดีขึ้นทีละหน่อยทีละหน่อย ในนี้ทุกคนไม่มีใครจิตบริสุทธิ์ผ่องใส 100% หรอกครับทุกคนมีความชั่วอยู่ในตัวพระอาจารย์ก็มีเหมือนกันแต่แค่เราต้องรู้ทันมันพอมันขึ้นปั๊บต้องรีบดับเลย